อืมเอาล่ะสวัสดีอ่าฉันอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยนั่นมันหน้าตาของเจ้า Huggy Wuggy นี่หว่าจากในเกม Poppy Playtime เฮ้ยแล้วฉันมาโผล่ที่นี่ได้ไงวะเนี่ยอ้าวชิบหายแล้วกูจะเจอ Huggy Wuggy ในเกมไหมวะเนี่ยอ่าเอาละโอ้โหนี่มันเหมือนเป๊ะเลย Security โอ้ยเข้าไปข้างในเจอประตูไหมเนี่ยโอ้โหเอาละเว้ยคุณยามเอาคราวนี้มียามเว้ยเฮ้ย
โอ้ว่าไง
อ่าไม่ทราบว่าที่นี่อ่าเป็น โรงงานเกี่ยวกับอะไรครับเนี่ย
โอ้เป็นโรงงานเกี่ยวกับผลิตของเล่นตุ๊กตาน่ารักสุดน่าชังน่ะ
สุดน่ารักสุดน่าชังอย่างนั้นเหรอโอ้ ผมขอกินกาแฟนะครับผมอยากตื่น
โอ้เอาไปเลย
อ่ะโอเคเอาละโอเคเราตรงมาตรงนี้จะเป็นห้องอ้าวห้องอาวุธ Security ต้องเป็นห้อง ที่ผมจะได้มือไม่ใช่เหรออ้าวแล้วทำไมมันมีแค่นี้วะเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะกดเพย์เหรอ อันนี้คือหน้าตาของน้องป๊อปปี้นะครับที่เราจะเจอในเฟสสองหรือเปล่าในเกมของ Poppy Playtime นะครับนะซึ่งน้องป๊อปปี้บอกว่าฉันต้องการให้คุณเล่นนะครับนะเล่นอะไรอ่ะเล่นอะไรอ่ะเออเล่นอะไรอ่ะเออ น้องป๊อปปี้อยากให้ฉันเล่นอะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันแต่ฉันขอสำรวจแถวนี้ก่อนนะ ขอสำรวจแป๊บอืมรู้สึกว่าไม่มีอะไรเลยห้องนี้อ่าแล้วห้องที่มันจะต้องมีรถไฟปูนๆล่ะ รถไฟปูนอ้าวอ้าวช่วยด้วยกูตก Huggy Wuggy แดกกูแล้วอ่ะ อ้าวท่านผู้ชมทั้งหมดมีให้ค่าแค่หนึ่งคน นั่นคือไอ้ยามนั่นหรือเปล่าผมถึงจะชนะเลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันมีแค่ตัวเดียวเนี่ยมันบอกให้ผมแค่ตัวเดียวเนี่ยเหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นอ้าวคราวนี้เปลี่ยนยามใหม่
โอ้ว่าไงแกเป็นใครวะเนี่ยใครส่งนายมา
อ่าพอดีไม่มีใครส่งผมมาหรอกผมเดินมาผิดทาง
โอ้แล้วแกผ่านผ่านมาได้ไงวะเนี่ยที่จริงแกต้องผ่านยามหน้าประตูทางเข้าโรงงานดิ
อ่าไม่รู้ดิพอดีผมอยู่ดีๆผมก็มาเกิดนี่เลย
โอ้แกพูดเรื่องบ้าอะไรเกิดเกิดอะไร
อ่ะช่างมันเถอะเอาเป็นว่าอ่าผมจะต้องจัดการยามอ่ะ
โอ้จัดการฉันทำไมฉันงง
อ่าเนื่องจากผมอ่าผมมันอธิบายยากอ่ะอ่าผมผมผมติดอยู่ในเกมเกมนี้แล้วถ้าผมไม่จัดการยามผมก็จะไม่ได้ไปไหน
โอ้ไม่ได้จัดการฉันแล้วจะไม่ได้ไปไหนหมายความว่าอย่างไงวะเนี่ยยิ่งพูดยิ่งงง
อ่าเอาเป็นว่าอ่าผมขอถีบหัวยามแล้วกันนี่แน่
โอ้ วายโง่ยโอ้แก โอ้แกบังอาจแกเฮ้อแกเจอดีแน่มานี่สิไอ้หนูเอาละฉันจะเดินไปหาแก
หาได้จริงก็เดินมาเลยลุงนี่ถีบหน้าต่อไปเอาละกูเข้าประตูเจอ Huggy Wuggy อ่ะไม่ไม่มี Huggy Wuggy เว้ยเฮ้ยประตูมันต้องอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ อะไรวะนะครับมันไม่ มันโถเอ้ย
เออเอาละแกจะเข้าไปบุกรุกข้างในไม่ได้นะเว้ยแล้วแกก็ถีบหน้าฉันไปสองครั้ง
อ่ะกูถีบครั้งที่สามแม่มเลยนี่เรียบร้อย นะชนะแล้วนะครับแล้วก็ออกประตูเดิมมาทางไหนกลับไปทางนั้นนะครับผ่านจบแม่งหยังมากูงงเลยกูงงเลย เออแล้วตอนนี้กูมาโผล่ไหนวะเนี่ยแล้วก่อนนะกูเพิ่งออกมาจากโรงงาน Huggy Wuggy ไม่ใช่เหรอโอ้โหนี่ประตูเบิร์ดกูว่า Huggy Wuggy เราแดกคอกูแน่นอนเลยโอเคกูจะหันหลังไปเจอไหมปั๊บ อะไรวะเนี่ย
โอ้ฮ่าฮ่าฮ่า
มันคืออะไรสามตัวนี้มัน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 ยืนขวางทางหน้าประตูทำไมวะเนี่ยอ่าไปดีกว่าอุ๊บอ้าว
โอ้ไม่ให้ไปเว้ยไอ้หนุ่ม
เอาอะไรอ่ะ อ่างั้นผมไปด้านขวาก็ได้
โอ้ฉันก็ไม่ให้ไป
อ้าวงั้นผมไปด้านซ้ายก็ได้ไม่กวนพวกพี่หรอกเฮ้ยฉันก็ไม่ให้ไปอ๋ออะไรเนี่ยจะเดินขวางทางอยู่ทางทางทำไมวะเนี่ยฮะฉันไม่ให้แกไปหรอกเอาอะไรวะสรุปคือผมจะต้องสู้กับไอ้สามตัวนี้ใช่ไหมโอ้ได้สบายมานี่ เอาฉันก่อนเลยฉันอยากเจอแกได้จัดให้นี่ไอ้ตัวเล็กกูถีบแม่งก่อนเลยนี่ฟันคอ
โอ้อ้าว
ฮึบนี่อะไรล่ะเอาทำไมตายง่ายจังเลยวะเอาชิบหายแล้วพวกมันมา ช่วยด้วยช่วยด้วยมึงมีกันกี่คนวะเนี่ย
โอ้พวกเราลุมอัดไอ้คอย
โอ้มันรู้จักชื่อกูได้ไงไอ้เปียกนี่มึงลุกมาทำไมล่ะปะโถเอ้ยนะครับนะเอาละโอ้โหนี่ห้องมืดโอ้โหแม่งเยอะเลยนี่เป็นแก๊งยากุซ่านี่หว่ากูไม่น่าไปอัดสามคนนั้นเลยขอโทษครับพี่เออเอาละแต่ไม่ต้องไงฉันมีดาบซามูไรอยู่มาเลยพวกมาเฟีย
โอ้โหพวกเราจัดการแน่โอ้จับปะเจ้าโอ้นี่แน่มาดิเข้ามาขึ้นมาฮึบปะจับเฮ้อฮึบปั๊บปั๊บนี่มาดิมาดิมาดิโอ้นั่นไงหัวหน้ามัน
นะครับนะอ่ะจับปั๊บนี่อะไรเรา
เออเข้ามาดิเข้ามาเข้ามาเออนี่ฮึบปะจับนี่ฮึบ
ย่าแอะกูตาย เฮ้ยท่านผู้ชมนี่มันแก๊งมาเฟียนี่หว่าผมจะไม่กัดการสามคนนี้นะครับผมอยากรู้ว่าลูกน้องมันอยู่ไหนหมดนะครับนะผมจะลองทำท่าเปิดประตูโอ้โห เพียบเลยมันซ่อนอยู่ในห้องกูนึกว่าไม่มีใครตอนแรกนะครับมาดูดิห้องข้างนอกว่างเปล่าดูดิมันรอโอ้โหเพียบ
โอ้ยพวกเรากินเหล้ากันอยู่จะเข้ามาไอ้บวกนี่มันถิ่นมาเฟียของลูกพี่เรายากุซ่าคอยรู้จักเปล่า
ทำไมมีแต่ชื่อข่อยกูไม่เข้าใจเลยห้องน้ำมีใครไหมเนี่ยเออไม่มีใครขี้เว้ยเฮ้ยเออนี่แต่รู้สึกว่าทุกห้องนี่จะมีคนหมดเลยนะโอ้โหดูพวกมาเฟียมันมันโอ้โหมันทำอะไรกันวะเนี่ยมันจะไม่มีคุกมีพ่อครัวเลยหรือไงวะไอ้นี่ทำอะไรอ่ะโอ้โห มาเฟียที่เป็นลูกน้องแม่งปรุงอาหารกินเองเลยเว้ยเฮ้ยท่านผู้ชมครับรู้สึกว่าทุกห้องนี่จะมีมาเฟียอย่างนี้หมดเลยนะโอ้โหดูดิดูดินะครับมา
เออดูดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่นี่นี่โอ้โหโอ้โหโดดีดงดีโดดีดงเลยโดดีดงมันจะเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงโต๊ะ
โอ้โหรู้สึกว่าพี่เขาจะสนุกมากเลยนะครับนะฮะชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่เออนะครับนะเอาละผมไปดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะกูทำอะไรผิดเอ้าชิบหายเอ้ยกูทำอะไรผิดวะเดี๋ยวก่อน
โอ้ไอ้คอยก็เตะขาฉัน
กูไปเตะขามึงตอนไหนวะเนี่ยอ่ะนี่เปิดประตูไปนรกแม่งเลยโดดไปเลยนี่ดูสิจะตามกูไหมอ้าวไม่ตามเอออ้าวกูติดบั๊กกูติดบั๊กกูติดบั๊กจะเข้ามาอ่ะกูตาย อ่ะเอาละมาผมขอสู้ตายเลยมานี่แน่นี่แน่นี่แน่มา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 โอ้ยจะปะจะนี่เนี่ยฟันหน้าฟันหน้าฟันหน้ามันจะปัดหลบซ้ายหลบขวาเด้งหน้าเด้งหลังกระดกกระดกโอ้ยจับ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  ปั๊บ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 นี่มาเลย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 โอ้ตามไล่คอยตามไล่คอยอย่างนั้นเหรอนี่กระโดดข้ามหัวไปดินะครับนะหัวหน้าแกอยู่ไหนหัวหน้าแกอยู่ไหนเอออยู่นี่ใช่ไหมห้องนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเจอกันไอ้หมอ โอ้เอามามามาเลยสองฝั่งมาเลยสองฝั่งฮึบนี่เนี่ยอาจารย์แม่งเตะกูแล้วนะครับพอฝัดหนักกูแล้วเออมามาเออมาเลยย่าว้าชัว กูเป็นกังฟูคิดนะเว้ยนี่แน่โอ้เจ้าโอ้ถีบหน้าแม่งเลยโอ้โหรู้สึกว่าจะไม่ตายง่ายๆไว้พวกนี้เออ เออเออเออนะครับนะอาจารย์นี่แหละฟันหน้าฟันหน้าฟันหน้ากูต่อมาเฟียต่อหมดเว้ยแล้วก็ตามด้วยท่าหนึ่งโอ้โห อาวุธตกหมดเลยเว้ยจังหวะนี้แหละครับฟันหน้าอ่ะ กูตาย กูฆ่าได้สิบแปดตัวเอง เอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ฆ่าไปเยอะแล้วนี่ไอ้นี่มันจะลุกมาทำไมเอาล่ะท่าหนึ่งปั๊มไปดิไปอู้ไปอู้นี่แหละฟันฟรีฟันฟรีจังหวะนี้ฟันฟรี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 ใครนอนกูฟันฟรีกูฟันฟรีนี่มันต้องเป็นสูตรอย่างนี้เอาล่ะต่อมา skill สองบัตรพิฆาต สุดโหดมาเลยนี่พวกนี้บอกโอ้พวกเราไม่มีอาวุธแล้วโอ้โหลุมต่อยหน้าไอ้คอยเร็วเออมาดิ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 เดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้ว่าหมัดกูแรงแค่ไหนนี่นี่ต่อยที่หัวแบะต่อยที่หัวแบะนี่พลังที่แท้จริงของฉันอยู่นี่เว้ยเพื่อนนี่นะต่อยหน้าไปดิอะต่อยหน้าจะต่อยหน้าฉันเหรอนี่แน่เออมาดิมาดิเอาละมาต่อมาเก็บอาวุธเก็บอาวุธเก็บอาวุธอันโยนแก้วไปก่อนนี่แน่เออโยนแก้วไปมีกีตาร์ไหมกีตาร์มากีตาร์ฟาดหัวแม่มเลยนี่แน่นี่มีเสียงด้วยกีตาร์กูมีเสียงด้วยเอาดินี่แน่ฟาดหน้าแม่มเลยไปแล้วโอ้โห ไอ้นี่มึงเก็บอาวุธทำไมนี่ถีบหน้าแม่มเลย เอาละมาซามูไรต่อหมดเว้ยโอ้โหทั้งหมดมีแปดสิบแปดตัวนะครับคุณจะไปสู้พวกมึงได้ไงวะเนี่ยหนึ่งต่อแปดสิบแปดบ้าแล้วปะเนี่ยเอาละมาเออ มามาต่อมาฉันต้องใช้พลังฮายาโตะแล้วเอาละหนึ่งอุ้มโอเคได้เรื่องแล้วจากนั้นก็รีบฟันซะรีบฟันฆ่าพวกมันฆ่าพวกมันฆ่าพวกมันอย่าลุกนะเว้ยอย่าลุกอย่าลุกนะเว้ยอย่าลุก อย่าลุกนะเว้ย อย่าลุกนะเว้ยอย่าลุกนะเว้ยอย่าลุกนะเว้ยเออมันเยอะจริงๆเลยนี่เอาไปอีกทีหนึ่งหมั่นไส้นี่แน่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  นี่แน่โอ้มันตายยากตายเย็นจังเลยวะไอ้พวกบ้านี่เออ เออ นี่แน่เอาไปกินอีกมานี่มีขวานด้วยไม่รู้ขวานใครเว้ยนี่แน่นี่แน่ แต่ใช้ดาบซามูไรดีกว่าซามูไรดิฟันทีเดียวนะครับนะ ไอ้นี่ตาแดงไอ้นี่ตาแดงเป็นไรล่ะครับโรคตาต้อหรือไงฮะ มามากระบองนี่กระบองฟาดหัวกระบองฟาดหน้าฟาดหัวหัวแตก หัวแตกนี่นี่หัวแตกหัวแตกซามูไรนี่เนี่ยไอ้ตาบอดมึงเจอไอ้ตาต้อโรคตาต้อโรคตาต้อโรคตาต้อต้องเจออย่างนี้นี่เจอไปดิพลังหมัดพิเดเทวิดาดีดีดีมาดิใครนอนใครนอนกูฟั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 นนี่นี่ไอ้นี่ไม่ติดหัวมันหัวมึงแล้วรู้ตัวไหมเนี่ยนะครับบับ บับเออหมดยังเออ เฮ้ยเหนื่อยเว้ย เหลือแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับก็คือไอ้บอสโอเคเอาละถึงเวลาแล้วเฮ้ยแกต้องเจอกับฉัน
เออมาโอ้แกไอ้คอยเก่งดีนักนี่ฉันรอนายมานานแล้วแกฆ่าได้ไงแปดสิบแปดตัวไม่สิแปดสิบเจ็ดรวมฉันด้วยตัวสุดท้ายแปดสิบแปดของแกถ้าแกฆ่าฉันไม่ได้แกก็อย่าหวังเลยว่าจะได้ออกจากที่นี่โอ้ฮ่าฮ่าฮ่า
มาเอาเลยออกจากที่นี่มามาดิ มาดิ
โอ้หัวกูแตกนี่เนี่ยหัวแตกถีบหน้าซ้ำอีกทีนึงนี่แน่เอาดินี่กระดูกอะเห็นกระดูกแล้วตอนนี้หมัดลมไปดิไม่ปิวไว้เฮ้ยนี่แน่โอ้โหจะทำอะไรฉันไม่ได้โอ้ เฮ้ย
มันพุ่งได้ด้วยเพิ่งรู้โอ้โหกูตายเลย เอาละครับต่อมาเลยแค่หมอนี่เดี๋ยวผมจะตัดแขนมันนี่ดูซิมันจะสู้ต่อไหมนี่ตัดแขนอ้าวตัดไม่ทันแล้วนะครับนะ เออแล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะเนี่ยนะครับนะนอกจากบอส อีกตัวหนึ่งหายไปไหนวะอ่าอีกตัวหนึ่งเหรออีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะอ้าวอีกตัวหนึ่งติดบั๊กเหรออ่ะอยู่ไหนอ่ะ
เออบอสเห็นไหมอู้ฉันไม่เห็นเนาะแกไปฆ่ามันก่อนแล้วค่อยมาฆ่าฉันละกัน
เอ้าอยู่ไหนวะ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอ่ะอ่ะเอาล่ะมาเจอกันอีกรอบนึง
โอ้แกมาเลยคราวนี้ไม่พลาด
โอ้โหไม่พลาดเดี๋ยวแม่งพุ่งมาใส่ผมอีกนะครับนะเอาละมาปะจับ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 นี่ฟาดหน้าไปดิฟาดหน้าไปดิหัวกะโหลกเห็นหมดแล้วบักหัวหน้าเออเอาดิอะไรโอ้โหจะฟาดเหรอจะฟาดหน้ากูเหรอ
โอ้แกเก่งไม่ใช่ย่อยน้อยคอยมาดิ หมัดลมพิฆาตเวนไตปะจับอ่ะหลบอ่ะหลบหลบซ้ายเขาเรียกว่าหลบซ้ายกูมีมีดเยอะนี่ เล่นโยนอย่างเดียวกูเล่นโยนอย่างเดียวนี่โยนไปเลยกระบอกกระบองกระบี่กระบองนะครับนะนี่โยนไปอย่างเดียวดูซิมึงจะอึดสักแค่ไหนนี่เอาไปมึง ตายได้อย่างวะเนี่ยมึงอึดจังเลยวะเดี๋ยวก่อนนะกูต้องโยนอะไรใส่หน้ามันวะเนี่ยเออมาตาสมุไร นี่เฮ้ย อึดเกินไปแล้วนะครับแม่จับปั๊บ นี่ตัดแขนตัดขามัน ตัดมันเออเออเรียบร้อย ตายนะครับเอออีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ อีกตัวหนึ่งน่าจะติดบั๊กสักที่หนึ่งนะแต่ผมไม่รู้มันอยู่ไหนอ่ะโอ้โหนี่คือผลงานของผมนะครับผลงานนักฆ่าดูดิผมฆ่าเรียบเลยนะครับนะเออนอนตายกันระเนระนาดนะครับนะเพราะว่าฝีมือของผมนี่โอ้โหผมสามารถโยนมีดเพื่อปักได้โอ้โห โคตรเจ๋งนะครับ
เอ้า เอ้า อะไรเอ้า ผมไปทำอะไรตรงนั้นวะน่ะ แล้วผมไม่คิดว่ามันจะอยู่ตรงนั้นนั่นน่ะเอ้า อยู่ตรงนั้นเหรอนะครับผมมันกระเด้นนะครับกระเด้นกระดอนนะครับนะสงสัยโดนจาก skill หนึ่งของผมนะครับนะเอ้าบักฮานั่นเออนะครับซะงั้นนะครับบาบอมากโคตรฟลุกอ่ะนะครับป่านนี้ผมคงหามันไม่เจอนะครับนะเออดูดินะครับโอเคนี่ปักไว้เออปักแม่งไว้เออนะครับนี่มันขึ้นไปทำอะไรด้านบนนี่ปักไว้นี่กูนี่สายโยนแม่นฮะโยนไปนี่กระบี่กระบองโยนไปนะครับนะ เอออ่ะเอาละพอแล้วนะครับนะโอเคโอเคเอาละฉันอยากกลับบ้านนี่เรียบร้อยผ่านที่เรียบร้อยนะครับแปดสิบแปดตัวนะครับแม่งฆ่าได้ไงวะเนี่ย ใช้เวลาประมาณห้านาที เอาละครับสำหรับวันนี้ครับก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้แหละครับในการเล่น Paint the Town Red นะครับนะก็นุกนี่เหมือนกันนะครับนะก็รอดู อี พี หน้านะครับว่าจะเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับนะโอเคแต่สำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละบาย